จากอ่านข่าวแล้วมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้สึกเหมือนลืมด้วยอะไรว่าเหมือนเราเป็นคนแบบ
มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย
ไปอะไรอย่างเงี้ยไปทำร้านแฟนหนูเคยพาไปทำร้านแฟนหนูไม่เจอ
นะครับ กับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ
มันก็ไม่รู้ว่า
พระสวยไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ
อืม ที่ว่ากระเป๋าใบนี้ที่บอกว่ากระเป๋าใบนี้
เป็นพระที่สวยงามนะครับเนี่ยวัดระฆังเป็นพระที่สวยงามนะครับ
ไม่ใช่ หนูไม่รู้ว่าหนูรู้แต่ว่า
เป็นพระที่สวยงามนะครับ
กระเป๋านี้หนูไม่ได้ เออซึ่งหนูก็จำร้านแฟน
เราก็ดูโดยรวมไปเรื่อยๆนะครับ
กระเป๋าหนูเป็นยี่ห้อหนึ่งที่เขาใช้ ประจำส่วนลูกที่ ถามคำนี้ว่าย้อนกลับ
นะครับนี่ด้านหลังนะครับอันไหนที่ไม่ชัดนะครับ
บอกว่าทำไมผู้ชายแฟน
ด้านข้างเราก็ต้องโฟกัสนะครับต้องการโฟกัสนะครับด้านข้าง
ไม่ เขาหนูก็ต้อง เรา ใช่ไหมเราไม่ได้
ด้านหลังนะครับ
เออเรา
หน่อยนะครับด้านหลังนะครับด้านข้างเราก็ต้อง
เราแต่มันก็ บางทีแบบ คืออะไรเนี่ยแล้วทำไมไปแตะ
เอาให้มันได้มุมนะครับ
เขาใจป่ะพี่เอออารมณ์น้อยใจกับแฟนแล้วเปลี่ยนลูกให้รู้ว่าโอ้โหน้อยใจ
หามุมที่มันชัดหน่อยนะครับ
ไม่รู้เลยใช่
จริงตรงนี้ลงกล้องสวยนะครับอันนี้ผมให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ
ถ้าไม่มีคนทำแล้ว เขา
ดูโดยรวมก่อนนะครับ
เหมือนแบบเขาให้ลูกเฟซแฟนเฟซแฟนเราลูก
คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ
เออหนูก็ไม่รู้ว่าเฟซ แฟน เออเขาพูดเหมือนเขาบอกว่า
ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ
ซึ่งหนูไม่ ใช่
ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ
เขาไม่เคยเล่าให้หนู
คุณชอบแบบไหนนะครับ คุณก็
ตอนหนูไปทำงานก็ตามที่ไหนก็แล้วแต่
ราคาแพงไปเปิดไปราคาแพงไปคุณต่อมานะครับมีสิทธิ์ครอบครองได้ทั้งนั้นนะครับ
เขาไม่เคยเล่าให้หนู แต่ว่าลูกหนูเล่าให้หนูฟัง หนูก็เลยคิดว่าเขา มันน่าจะเป็น
นี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระที่ สวยงามนะครับ วัดระฆังเป็นพระที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ
เออเขาพูดหนู
เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับท่านจะได้เห็นความสวยงามของสมเด็จนะครับ
ซึ่งหนูจำเรื่อง
ดูกล้องให้ชมนะครับ กล้องผมใช้พีทนะครับ ไม่ได้ไซส์นะครับ
เขาไม่เคยเล่าให้
พีทเนี่ยผมไว้ดูสมเด็จอย่างเดียวนะครับ
หนูไปทำงานก็ตามที่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่เคยเล่าให้หนู
ดูนะครับหน้าตานะครับ
แต่ว่ายังไม่ถามว่าเขาชื่ออะไรกัน หนูก็เลยคิดว่าเขา
เนื้ออย่างนี้เนื้อแก่งนะครับเนื้ออย่างนี้เนื้อแก่งนะครับ
มันไม่น่าเป็นมารหรอกเพราะทุกคนรักเขาหมด
ดูความสวยงามพระนะครับ เกศสะบัดนะครับ เกศสะบัดเห็นไหม เกศสะบัดนิดๆนะครับ นี่คือเหมือนองค์จริงนะครับ เหมือนองค์จริงเลยนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมก็โอ้โหทรงพิมพ์นี่สวยงามจริงๆนะครับ ระดับสูงต่ำนะครับ นี่คือวัดระฆังนะครับ นี่เป็นวัดระฆังเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมหามุมกล้องให้เห็นชัดๆด้านข้างนะครับ ด้านข้างพระนะครับ พระไม่หนานะครับองค์นี้พอดีเลย พอดีงาม สมเด็จวัดระฆังยิ่งสวยยิ่งบางเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ยถ้าลงกล้องส่องพระเนี่ยมันก็จะดูรายละเอียดดีกว่านะครับรายละเอียดดีกว่าเยอะนะครับ เห็นตามลงตามซอกได้นะครับเป็นพระดูเนื้อหาได้เหมือนกับเราส่องพระเองนะครับ แล้วก็เราส่องเองนะครับเดี๋ยวนะครับหาโฟกัสกล้องก่อนนะครับ นี่ ครับ นี่คือวัดระฆังนะครับ นี่เม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้นะครับเม็ดมวลสารเม็ดนี้นะครับ โอ้โหนี่แหละจุดขายนะครับถ้าลงกล้องมันก็จะเห็นรายละเอียดอย่างนี้นะครับ ลงกล้องส่องพระนะครับ บางคนเห็นก็ไม่แน่ใจนะครับ มันถ้าลงกล้องแล้วมันก็จะเห็นความชัดเจนอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเม็ดอย่างเงี้ยชอบนะครับ ถ้าเราลงกล้องแล้วมันก็จะเห็นความชัดเจนนะครับ มา ดูด้านหน้านะครับด้านหน้า อกสวยๆโอ้โหนี่มีเม็ดเขียวด้วยนะครับมา อันนี้คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เป็นพระที่สวยงามนะครับเป็นพระที่สวยงามนะครับ ใครดูแล้วชอบนะครับสนใจนะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับ dit.18 นะครับหรือโทร 0810660597 นะครับ 0810660597 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครอยากชมภาพนิ่งก็ทักไลน์มานะครับเดี๋ยวผมส่งให้ชมก่อนตัดสินใจนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับสวัสดีครับ